สวัสดีครับป๋าโก้สุริโยบันทาครับพี่น้องครับ อัปเดตสถานการณ์ช่วงบ่ายแก่ๆแล้วครับตอนนี้ครับ จะบ่าย4 โมงแล้วครับ รถบัสเราจอดอยู่ด้านหลัง ครับตอนนี้ครับข้างโรงพยาบาลครับพี่น้องครับ ข้างโรงพยาบาลเอาอัปเดตสถานการณ์ครับ ส่งงานบอดหน่อยเฮา เมื่อนี้ครับ ที่ว่าการอำเภอ นาเชือก เริ่มกางเต็นท์แล้วเด้พี่น้อง เริ่มกางเต็นท์แล้ว เริ่มกางโอ้มื้อนี้ก็ได้มองอยู่ดีแต่พ่อพญา ก็ได้มองอยู่ดีแต่ครับ สร้างไว้แต่ยามใดนี่ เอ้ย สร้างไว้แต่ยามใดเนาะพ่อพญาไอ้โดม นะครับ สุดยอดดีๆพี่น้องครับมื้อนี้บ่ฝนตกก็บ่ต้องย้านแล้วงานนี้ สุดยอด สุดยอดมากเลย สุดยอด นะครับ ครับ จักเต็นท์ไผเป็นไผตอนนี้ยังบ่ทันได้ระบุครับอัปเดตไปก่อนล่ะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวป๋าโก้มาลงรายละเอียด สุดยอดสุดยอด นี่ครับเต็นท์พระเอกน้อยแท้ๆแล้ว กำลังกลางอยู่นี่แหละครับ บิวตี้ บิวตี้ ร่างกาย ไปส่งงานบอสหน่อย โอ้ระวังเด้อพี่น้องเลยนี่เด้อ ตกนี่ บอกใครบอกเจ้าของอยู่บ่ที่จำได้บ่ล่ะพ่อใหญ่โก้ก็ได้นี่ครับ คอแตกนี่เฮ็ดจังได๋เนาะหาหยังมาปิดไว้เนาะ โอ้ย้านอยู่เด้อพี่น้องครับมืดๆมานี่ ค่ำมานี่ย้านอยู่เด้อนี่ เวทีเฮาก็ลงได้บ่ทันถึงชั่วโมงพี่น้องบ่าย 3 ครึ่ง บ่าย 3 ครึ่ง นี่ครับ เวทีเฮา ถ้าปุ่นกับคอสตูม กางเต็นท์คอสตูมยังบ่ขึ้นได้อพี่น้องครับ แต่เต็นท์หมอลำจองเบิดแล้วด้านหลัง ครับทีมบ่หลับบ่นอนเฮา มาห้องมา นะครับมึงวิธี <laughs> ป๋าผู้ได้เป็นหยังป๋า ผู้ได้เป็นหยังเมื่อกี้นี่ ว่าผู้ได้เป็นหยังแขนหยัง
บ่เป็นหยังดอก
บ่ คือว่าตก ครับทีมงาน ทีมบัวรับบัวนอนเฮา เป็นกำลังใจกันครับพี่น้องครับ จะ4 โมงแล้วตอนนี้ จวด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  จวดคักจวดเนี่ย นี่ครับพี่น้อง นี่ เสียวพึ่งแดดหรือเสียวพึ่งฝน สนามหญ้าเขียวชอุ่มครับพี่น้องครับเขียวชอุ่มครับหน้าที่ว่าการอำเภอ นี่ครับหน้าเสือครับพี่น้องครับมาเด้อมาให้กำลังใจกันไทยสารคาม พ่อค้าแม่ขายเริ่มมาแล้ว ทีมบัวรับบัวนอนนี่ห่อลงนี่ครับจอดนี่มื้อเช้านี่ พ่อใหญ่โกบ่ได้ถ่ายหม่องนี้ไปถ่ายหม่องรับเสด็จเลย สุดยอดอีหลีผู้ใดบ่ทันได้เบิ่งคลิปเข้าไปเบิ่งคลิปให้พ่อใหญ่โกเด้อป๋าโกสุริโยบ้านทา นับมือมีแต่โกไปหน้าเงินสิใช้ก็แฮงหลายพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวหมวกคุณหมวกพี่ เศร้าหานี่แล้วล่ะบ่เอามาตื่มดอกตีนะ <laughs> สำนีกันหนาว่ามัน เสือตาบเลย เยี่ยม กินข้าวยัง
ไปเบิ่งเพิ่นแสดงมายากลให้เบิ่งงาน
ไหนไม่ได้มายากลไม่เอา
โอ้ตกนางลานนำบ่เห็นบ่
โอ้ไม่ใช่ทีมเราตกทีมนู้นตกเหรอ
สาวน้อย
ทีมไหนตกอ่ะ
รถสาวน้อยนะรถนั่นน่ะ
รถอะไร
รถไฟแตม
ฮะ
ทีมงานสาวน้อย
รถพ่อใหญ่แต้มทีมงานสังกะสีโอ้หรือว่าทีมบ่หลับบ่นอนเฮา นั่งร้านใส่เดี๋ยวนี้
ร้านมาลงตกจากชั้นสาม
โอ้นะโอ้นั่งร้านเสาไฟไปโรงพยาบาลแล้วบ่
แล้ว เลือดอาบ
แขนหักซื่อ
เลือดอาบ
หัวแตกบ่ โอ้เอาแขนลง ทีมงานที่นำเข้ามาแต่เมื่อคืนนี่บ่ หรือทีมใหม่อีก
คนละทีม
บ่
แต่ว่ามีรถสองคันเด้
อ๋อ
ที่นี่เขาอยู่เลาะตะปุ่นที่นี่ที่ตาม
อืม อ๋อ 08 บริษัทพี่น้องสรุปแล้วคือไม่ใช่ทีมงานเวทีกับบ่หลับบ่นอนครับที่ว่าอุบัติเหตุ เป็นทีมงานอีพอแต้มครับ พ่อเสี่ยนนท์ครับทีมงานสังกะสีครับ ตกนั่งร้านครับพี่น้องครับตกนั่งร้านครับ ตกนั่งร้าน ไฟ เอา คนบ่เป็นหยังหัวบ่ลงครับก็แขนหักหรือแขนหลุดล่ะเอา ฟ้าฝนบ่มีพี่น้อง ท้องฟ้าครับนี่ครับ สีฟ้าฟ้าสีดำดำ <laughs> ก็มีแน่นิดหน่อยเอา อัปเดตสถานการณ์ครับ4 โมงแล้วเด้อพี่น้องครับ4 โมงแล้วครับมา ดุนมาเอากำลังใจมาซอยกับทีมงานเฮาครับมื้อนี้ครับ อย่าพลาดครับชั่วโมงต่อชั่วโมงคลิปต่อคลิปครับสิแล้วตอนใดครับ พี่น้องครับแล้วคือเก่าผมว่า <laughs> เฮ็ดซอยกันอย่างต่อเนื่องครับโครงสร้างอีกบ่เกิน ชั่วโมงก็แล้วครับ5 โมงแล้ว ฉากกับอันนั้นเขา6 โมงทุ่มหนึ่ง2 ทุ่ม 2 ทุ่มเช้าเช็ค3 ทุ่มจวดจาดฟาดบึ้มครับเต็มโซ่ ครับ พ่อใหญ่โกสุริโยบันทาสีมารายงานอีกครับพี่น้องครับเอา คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกการติดตามครับพี่น้องครับ คลิปนี้ฝากไว้ก่อนเด้อคลิปหน้ามาอัปเดตสถานการณ์ต่อไปครับ กราบขอบพระคุณในการรับชมครับคลิปนี้สวัสดีครับ